Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม เบี้ยประกันราคาดีๆ มีที่ไหนบ้าง วันนี้อิงนำราคาของเบี้ยประกันแล้วก็ทุนประกันนะคะของ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม กับ หก บริษัทประกันภัยชั้นนำมาฝากกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ แอคซ่า ประกันภัยค่ะ เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ทุนประกันภัยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท และมีค่าเสียหายส่วนแรกค่ะ ข้อที่สองค่ะ กรุงเทพประกันภัยค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้า บาท ทุนประกันจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท และไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ทิพยประกันภัย เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ ทุนประกันจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกเช่นกันค่ะ ประกันตัวที่สี่ค่ะ กับวิริยะประกันภัยค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง บาทค่ะ ทุนประกันอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท และมีค่าเสียหายส่วนแรกนะคะ คุ้มภัยโตเกียวมารีนเขาก็ส่งราคาประกันมาเข้าชิงเช่นกันนะคะสำหรับเบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ทุนประกันจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกค่ะ และประกันตัวสุดท้ายค่ะกับเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ทุนประกันอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกเช่นกันค่ะ นี่ก็ถือเป็นราคาคร่าวๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณขับรถรุ่นอื่นหรือว่าปีอื่นเนี่ยก็สามารถเช็คด้วยตัวเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการกดที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คได้เลย มีบริษัทประกันภัยชั้นนำให้เลือกกว่า ยี่สิบ บริษัทเช็คง่ายๆภายใน สามสิบ วินาทีค่ะ